เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมอาชีเป้ารถสวยๆมาชมหรือซื้อเล็กใช้นะครับวันนี้เป็น Civic ครับ Civic ปี 02 เครื่องเกียร์ดี สีสวย สีสันก็ยังโอเคยังเงางามยังเงานะครับ อาจจะมีฝุ่นมีด้านมีริ้วรอยกันบ้างโดยรวมแล้วยังสวยยังเงา รถบ้านเดิมๆพร้อมใช้งานได้เลยแล้วราคาถูกด้วยนะครับ 39,000 บาทครับถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน ถูกกว่านี้หาไม่ได้อีกแล้วครับเครื่องเกียร์ดีเล่มครบนะครับ บอดี้ดีเดิมๆบางๆไม่มีชนหนักเครื่อง VTEC ด้วยคันหน้าบางๆ ภายในก็ยังสะอาดครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงประตูสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะสะอาดนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังด้านหน้าหุ้มไว้ครับ ด้านหลังเบาะเดิม กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน พิกัดดูรถอยู่นครสวรรค์ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ